ลูกแกะ7ตัวอยู่กับแม่เพียงลำพัง
แม่ แม่
ทุกๆวันแม่แกะจะออกไปหาอาหารในป่าและจะบอกกับลูกๆเสมอว่า
แม่
ถ้ามีคนมาเรียกอย่าเปิดให้ถ้าไม่ใช่แม่ และแม่แกะก็ได้ออกไปหาอาหาร
อย่าหันหลังให้ประธานลูกอย่าหันหลังให้ประธาน
1 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก
แม
หมาป่าได้มาเรียกลูกแกะ
่ นี่ทำไมหมาป่ามันคลานเหมือนโดนรถชน
พี่ไอหมาตัวนี้ป้าที่เจ๊คนนั้นเขาไล่อ่ะ
สงสัยจะใช่หนูอยากคลานไปตรงนั้นลูกเดี๋ยวเจ๊เขาเหยียบมันนะลูก
แม่มาแล้วลูกเปิดประตูให้แม่หน่อย
แล้ว แม่
ลูกแกะตัวที่1จึงจะไปเปิดประตูให้ลูกแกะตัวที่7จึงได้บอกว่า นี่อย่าพึ่งสิฟังเสียงก่อน
โอ้โหเสียงเขา แม่
หมาป่าจึงเดินกลับไปและไปซื้อชอล์ก
ซื้อมาทำอะไรวะ
หรือให้ครูไง
อ๋อเหรอ
และได้บอกกับพ่อค้าว่า
แม่
พ่อค้าขอซื้อชอล์กหน่อย
แม่ก็เข้าใจเล่นเป็นพ่อค้าเนาะ
หมาป่าได้กินชอล์กและได้กลับไปที่บ้าน และได้กลับไปที่บ้านลูกแกะอีกครั้งและได้บอกว่า แม่มาแล้วลูกเปิดประตูให้แม่หน่อยลูกแกะจึงฟังเสียงดูใต้ประตูและได้บอกว่า แกไม่ใช่แม่เราแม่เรามีเท้าสีขาว
เสียงแกน่ารักแท้
หมาป่าหนหวยมากจึงได้เดินไปที่ร้านขายแป้ง
มาใครเขียนบทครับหมาป่าหนหวยนะครับ ผู้ใดเขียนครับหมาป่าหนหวยเนี่ยมันเนี่ย โอ้แต่อ่ะต่อ
และได้บอกว่า พ่อค้าขอซื้อชอล์กหน่อยเอ้ยขอซื้อแป้งหน่อย
อ๋อซื้อแป้งแล้วนะครับ อ่านผิดบรรทัดนะครับเอาใหม่ลูกซื้อแป้งแล้ว สดสดบทไม่มีตอนนี้นะครับ ใครเตะสายเน็ตฮะตอนนี้
พ่อค้าขอซื้อชอล์กหน่อยเอ้ยขอซื้อ
แป้งโอ้ยบัดนี้คือ อ้าวซื้อแป้ง แป้ง
หมาป่าได้กลับไปที่บ้านลูกแกะอีกครั้ง
เอาไปแล้วเอาแป้งไปแล้วเอาแป้งไปแล้วเออแป้งถูกแล้ว
และได้เอาแป้งโรยเท้าและได้บอกกับลูกแกะอีกครั้งว่า
มีคอบ้านนะ
แม่มาแล้วลูกเปิดประตูให้แม่หน่อยลูกแกะตัวที่1จึงจะไปเปิดประตูให้ลูกแกะตัวที่7ก็บอกว่าเดี๋ยวสิดูสีเท้าก่อน
แม่
ลูกแกะเห็นดังนั้น
แม่
ลูกแกะเห็นดังนั้นจึงได้เปิดประตูให้หมาป่า หมาป่าจึงได้รีบเข้ามาไล่ จับลูกแกะกิน
โอ้โห โอ้โห โอ้โหดูท่าเขา
พวกลูกแกะเห็นว่าเป็นหมาป่าจึงได้รีบไปแอบ
โอ้โห โอ้โห หมาป่าน่ารักกว่าแกอีกตัวนึง
แต่แล้ว
เอ้ยกินโอ้โหไปแล้วครับหนึ่งตัวครับเอาละฮะ
หมาป่าก็หาลูกแกะเจอทีละตัวทีละตัว
เอาละครับหยิบกินทีละตัวครับ ตายสองครับ ไปครับ โอ้อย่าวิ่งให้เขากินเถอะมันก็ตายหมดแล้วนี่ ตายหนึ่งครับโอ้ยตุยนะฮะตอนนี้ตุยแล้วฮะไปแล้วครับเหลืออีกสามครับ ไปครับเหลือสองครับเหลือสอง เหลือสองครับเหลือสองทำไมไม่วิ่งถอยหลังไปเลยลูก แล้ว เร็วๆเจ็บคอแล้ว โอ้ได้แล้วครับ เอา แหมไม่กินผู้หญิงนะกินผู้ชายให้ก่อนนะ โอ้เจ็บคอแล้วบัดนี้ ได้แล้วครับ เหลือหนึ่งตัวครับเหลือหนึ่งตัว
ตัวที่หก
โอ้โหค่อยๆกิน อิ่มไหมลูกโอ้อิ่ม อิ่ม ต่อเลยครับ
และแล้วแม่แกะก็กลับมาเห็นประตูเปิดอยู่ และเห็นข้าวของกระจุยกระจาย จึงตกใจมาก และตามหาลูกแกะจนทั่ว
ลูกตายไปแล้วอะ
ลูกแกะตัวที่เจ็ดก็ออกมาและได้บอกกับแม่ว่า
บอกว่า
พี่ๆของหนูโดนหมาป่าจับกินหมดแล้ว
น่าจะ
แม่แกะตกใจมากและพาลูกแกะไปหาหมาป่า
ร้องไห้เลย
แม่แกะได้บอกกับลูกแกะว่า
ลูกไปเตรียมของให้แม่หน่อย
ลูกไปเตรียมของครับตอนนี้ จริงๆพี่อยากรู้ไอ้สองคนถือไม้พองนี่คืออะไรแต่พี่ไม่กล้าถาม ประตูโอ้ยประตู โอ้อันนี้จัง อ๋อประตูงบน้อยต่อเลยลูกต่อเลย วันหลังเจอที่อื่นจะได้รู้ที่คือประตู
แม่แกะได้ผ่าท้องหมาป่าและเอาลูกแกะออกมาทีละตัวทีละตัว
โอ้ยตัวนี้ ออกมาทีละตัวครับ
และเอาหินใส่แทน และเทเอ้ย
แล้วก็เทอะไรฮะ อ๋อ
และเย็บแผลปิดด้วยความเรียบเนียนโดยไม่มีรอยขีดข่วน
อ๋อ เอาแม่ไล่ลูกแล้วนะครับตอนนี้ เข้าประตูครับ ตอนนี้ประตูเหมือนจะโดนยุงกัดนะครับ เดินไม่เป็นสุขเลยครับ
หมาป่าตื่นมากระหายน้ำมากจึงจะไปดื่มน้ำที่ลำธาร
โฟกโฟกหมาป้าอยู่น้ำเอาน้ำให้หมาป้าหน่อย
ด้วยความหนักของหินจึงทำให้หมาป่าตกลงไปในลำธารและ
โอ้ โอ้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 
จมน้ำตายในที่สุด ลูกแกะและแม่แกะก็ทานข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข
โอ้ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ อ่า